ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เนื่องจากเมื่อกี้แชร์กด share screen ไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่เคยลองใช้กับ Facebook ก็เลยมาอัดเป็นคลิปวิดีโอให้ ก็วันนี้จะสอน part of speech นะคะ part of speech the eight building blocks of English language ก็เขาบอกว่าเป็นเอ่อ part of speech เนี่ยเป็นแปดบล็อก เป็นแปด แปดกล่องสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ มีอะไรบ้างก็ได้บอกไปแล้วเนาะ เพื่อนได้นำเสนอไปแล้วด้วยนะคะ อันแรกก็คือ noun noun เพื่อนนำเสนอไปแล้วนะคะ noun ก็คือคำนาม เขาบอกว่า noun is a person, place, thing or idea, what or who ก็คือเอ่อคำนามก็คือคำที่บอกอะไรบ้าง คน สิ่งของ คน สถานที่ สิ่งของ หรือว่าเป็นไอเดียนะคะ เป็นความคิด บอกว่าอะไรหรือบอกว่าเป็นใคร Noun are concrete นะคะ concrete ก็คือรูปธรรม like dogs and cars เราก็เห็นอยู่ว่าหมามันจับต้องได้นะคะ รถจับต้องได้ or abstract abstract ก็คือนามธรรม จับต้องไม่ได้ อย่างเช่น anger ความโกรธ liberty นะคะ ความมีอิสระ and friendship มิตรภาพเนอะเราจับต้องไม่ได้ เขาเรียกว่าเป็นคำนามแบบนามธรรม common common noun ที่อยู่ในสีแดงๆ อันนี้ common ก็คือคำนามทั่วไป อย่างเช่น desk desk ก็คือโต๊ะนะคะ puppies ลูกหมา and mother แม่ก็เป็นคำนามแบบธรรมดา สุดท้ายเป็น proper noun proper noun ก็คือคำนามแบบชี้เฉพาะ อย่างเช่น อ่านว่าอะไรเนี่ย จูนิตา ควรนิตา ไม่รู้อ่านว่าอะไรเหมือนกัน อ่านไม่ออก แม็กอเลน แม็กอเลน H E B or Texas อาจจะเห็นว่า proper noun นะคะ คำนามเฉพาะเจาะจงเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ มักจะเป็น ไม่ใช่มักจะ จะเป็นชื่อเฉพาะชื่อคน ชื่อบริษัท ชื่อต่างๆนะคะ โอเค ต่อไป ต่อไปเป็น verb ค่ะ verb คือคำกริยาเนาะ เพื่อนน่าจะสอนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้ว verb a verb tells what the noun does or is เขาบอกว่าคำกริยาเนี่ยบอก tell คือบอก บอกว่าคำนามกำลังทำอะไรหรือเป็นอะไร An action verb action verb ก็คือคำนามที่บอก คำนามที่เป็นตัวบอกการกระทำ An action verb tell you that she dances อ่ะ action verb ก็คือคำนามที่แสดงการกระทำ จะบอกเราว่า she dances ก็คือเธอกำลังทำอะไรอยู่คะ เธอกำลังเต้น A linking verb อ่ะ linking verb ไม่แน่ใจว่าเพื่อนได้สอนไปแล้วยังเนอะ linking verb or state of being นะคะ ก็คือ verb to be หรือว่า verb ช่วยต่างๆ is am are what were been เอ่อ is am are was were been หรือว่าจะเป็น will would shall should can could may might ก็คือจะบอกนะคะว่าเป็นอยู่คือบอกประมาณนี้อย่างเช่น The monster is ugly. The monster is ugly. Verb ในที่นี้คือคำว่า is is แปลว่าอะไร The monster is ugly ประโยคนี้แปลว่า monster สัตว์ประหลาดเนี่ยมันช่างดูน่าเกลียดน่ากลัวนะคะ is ก็เป็น verb linking verb ก็คือเป็น verb มาช่วยเฉยๆ มีเพื่อให้ประโยคเติมเต็มประโยคนะคะ บางทีอาจจะไม่มีความหมายอะไรเลยก็ได้ โอเค ต่อไป pronoun pronoun คือคำสรรพนามค่ะ อ่ะเขาบอกว่า a pronoun is a short word that takes the place of a noun. A pronoun is a short word that take the place of a noun ก็คือ pronoun เนี่ยเป็น short word short คือสั้น หรือว่าถ้าอธิบายคนก็คือแปลว่าเตี้ยนะคะ มันเป็นคำเตี้ยหรือว่าคำสั้นนะคะคำที่สั้นๆนะคะ take the place ก็คือ take place แปลว่าแทนที่ใช้แทนที่คำนามนะคะ อย่างเช่น ในประโยคบอกกล่าวถึงประธานแล้วกล่าวชื่อไปแล้วเราก็จะไม่กล่าวซ้ำเราจะแทนด้วย he she it นะคะ ประมาณนี้ อ่ะเเพื่อนน่าจะสอนไปแล้วใช่ไหมครูจำไม่ได้ที่เป็นตาราง ห้า ช่องนะคะ subject subject ก็คือเป็นประธาน เป็นประธานใช้ he หรือ she ถ้าเป็น object อยู่ท้ายประโยคใช้ him หรือ her นะคะอ่ะไม่สอนซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วเนอะเพื่อนน่าจะสอนไปแล้วนะคะ โอเค ต่อไป adjective ค่ะ adjective คือคำคุณศัพท์อ่ะคำคุณศัพท์คืออะไร มาดูตัวอย่างประโยคก่อน เขาบอกว่า presenting a blue car, a red car and a light brown car นะคะ จะเห็นว่าที่เป็นตัวอักษรสีสีเนี่ยค่ะ blue red light light brown นะคะ เป็นสีต่างๆ สีพวกนี้คือคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ก็คือคำขยายคำนามเอ่อคำที่เป็นสีสีเหล่านี้ก็คือขยายคำว่า car นะคะ ก็คือขยายคำนามนั่นเอง บอกว่ารถมีสีฟ้า รถมีสีแดง รถมีสี light brown สีอะไรคะ สีน้ำตาลอ่อนนะคะ โอเค เขาบอกว่า adjective are descriptive words used to modify or tell more about noun and pronoun คำว่า modify ค่ะในเอ่อ quotation นะคะ ในเครื่องหมายคำพูด modify ก็คือช่วยขยาย ช่วยขยายเราเกี่ยวกับคำนาม หรืออาจจะขยายคำสรรพนามก็ได้นะคะ เขาบอกว่า without colorful without colorful นะคะ ถ้าเกิดไม่มีคำ adjective เนี่ย and precise adjective language what would be pretty bland pretty bland นะคะ ก็คือคำเนี่ยคำมันจะไม่มีคำขยาย มันก็จะดูแบบ pretty bland pretty เคยน่าจะเคยสอนไปแล้ว pretty นอกจากแปลว่าสวยงาม ถ้าเกิดเป็นคำขยายแปลว่าค่อนข้าง มันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีคำขยายเลยนะคะ ต่อไป adverb adverb คือ adverb add add ไปที่ verb นะคะ ก็คือคำที่ขยายขยายกริยานะคะ เขาบอกว่า adverb is an a descriptive word that tell more about a verb, an adjective or another adverb. Adverb ขยายได้หลายอย่างเลยนะคะ adverb ขยายได้ทั้ง verb ขยายได้ทั้ง adjective แล้วก็ขยาย adverb เอง Adverb tell how, where and when. Adverb จะบอกแล้วว่า how บอกว่าอย่างไร where ที่ไหน and when ก็คือเมื่อไหร่อ่ะตัวอย่างประโยคนะคะ ดูนะคะ Yesterday she ran quickly downtown. Yesterday she ran quickly downtown. ในตัวอย่างประโยคนี้มี adverb ทั้งหมด สาม ที่ yesterday นะคะ บอกเวลา ran quickly ran วิ่งวิ่งอย่างไร วิ่งอย่าง quickly ก็คือวิ่งอย่างเร็ว บอกว่าวิ่งยังไงนะคะ ก็คือขยาย verb downtown ก็คือที่ชานเมืองที่ชนบทก็คือบอกว่าอยู่ที่ไหนนะคะ อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่า the most commonly used adverb in English is very. Adverb ที่ใช้บ่อยๆ ก็คือ very very hot very good อ่ะ very อะไรนักเรียนจะเห็นบ่อยๆ นะ very ก็แปลว่ามาก very เนี่ยก็เป็น adverb เอาไว้ขยาย adjective ต่างๆ นะคะ อันสุดท้ายเขาบอกว่า many adverbs end in ly in ly ก็คือคำ adverb ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมด จะลงท้ายด้วย ly ลงท้ายด้วย ly อย่างเช่น quickly แปลว่าอย่างรวดเร็ว carefully carefully อย่างระมัดระวัง หรือว่า slowly นะคะ อย่างช้านะคะ โอเค ต่อไปค่ะ preposition preposition คำบุพบทนะคะ บอกตำแหน่งบอกสถานที่ คำที่บอกตำแหน่งบอกสถานที่ อ่ะ โอเค Preposition show a position relationship between two or more noun or pronoun. เขาบอกว่าจะโชว์นะคะ preposition เนี่ยจะโชว์ relationship ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคำนาม หรือว่าระหว่างคำนามสองอัน หรือว่าระหว่าง pronoun ก็ได้อ่ะดูตัวอย่างประโยคนะคะ She walked through the door into the room. She walked through the door into the room. She นะคะ เป็น pronoun ก็คือเธอเนี่ย เดิน through the door ผ่านอะไรไปคะ ผ่านประตู ประตูนั่นเป็นคำนาม into the room เข้าไปในห้องนะคะเอ่อตัวสีแดงนะคะคือ pronoun นะคะ ส่วนตัวสีเหลืองก็คือ preposition นะคะ in on at under over ต่างๆนะคะ คือคำเอ่อ preposition นะคะ โอเค อ่ะ ด้านล่างคืออะไร The relationship can be spatial as the sentence above or in time as the sentence below หรือว่าอาจจะบอกเวลาก็ได้นอกจากบอกตำแหน่ง After the track meet, he was very tired. After the track meet, he was very tired นะคะ ใช้ after ก็คือหลังจากแทนที่จะบอกว่าอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างก็ใช้บอกเวลาได้ before after เป็น preposition เหมือนกันนะคะ บอกเวลาได้ด้วย โอเค อ่ะ ต่อไป conjunction อ่ะ ขอเลื่อนนิดนึง อย่าเพิ่งมึนหัวไปก่อน Conjunction หรือว่าคำเชื่อมนะคะ อ่ะเขาบอกว่า a conjunction is a short joining word such as and or but for so yet นะคะ เป็นคำสั้นๆ ที่ใช้ joining ก็คือบอกเอ่อร่วมกัน บอกว่าเราทำร่วมกัน อย่างเช่น and ใช้เอ่อเชื่อมความไปด้วยกัน คล้อยตามกันนะคะ you and I นะคะ you and I ก็คือฉันกับเธอ เชื่อมเอาไว้ด้วยกัน or เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง but คือแต่นะคะ for แปลว่าสำหรับ so คือดังนั้น yet yet ใช้ในประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธนะคะ บอกว่ายังยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ โอเค The main function of conjunction is join word, phrase and clause together. เขาบอกว่า main function function แปลว่าอะไรจ๊ะ function แปลว่าหน้าที่นะคะ main function ก็คือฟังก์ชันหลักๆ หน้าที่หลักๆ ของคำเชื่อมเนี่ยก็คือ join join ก็คือการรวมกันร่วมมือกันระหว่างคำนะคะ phrase คือวลี clause ก็คือประโยคย่อยนะคะ รวมไว้ด้วยกัน อ่ะ ลองดู สีเขียว slowly and carefully slowly and carefully แปลว่าอะไรคะ ก็คือให้ทำไมให้ช้าและระมัดระวัง หรือว่าอ่ะใช้ and เหมือนกันประโยคที่สอง a red hat and a white shirt a red hat and a white shirt ก็คืออะไรคะ หมวกสีแดงกับเชิ้ตเสื้อเชิ้ตเสื้อสีขาวนะคะ เชื่อมความเอ่อบอกว่ามันไปด้วยกัน อ่ะสีแดงเชื่อม clause clause คือประโยคย่อยกับประโยคย่อยนะคะ He had no ticket but he went anyway. He had no ticket but he went anyway นะคะ เขาบอกว่า but แปลว่าแต่เนอะเชื่อมความขัดแย้ง แม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่มีตั๋วแต่เขาก็ไป ยังไงเขาก็ไปเชื่อมความขัดแย้งนะคะ เชื่อมระหว่าง clause ประโยคย่อยกับประโยคย่อยนะคะ โอเค สุดท้าย interjection ครูน่าจะสอนไปแล้วเนาะคำอุทานไม่มีอะไรเลยคำอุทานก็คือคำอุทานนะคะ An interjection is a word of shock or surprise นะคะ เป็นคำที่ใช้ตอน shock shock คืออะไรจ๊ะ shock กับ surprise นะคะ ตอนตกใจ หรือว่าตอนที่เราประหลาดใจเนาะ โอเค มีอะไรบ้าง wow นะคะ มีคำว่า wow cool awesome อ่านว่า awesome นะจ๊ะ ไม่ใช่ awesome and so on นะคะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรอดูเพื่อนเราอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวครูรอ เอ่อ รอพวกเราทำเอ่อคำถามนะคะ ส่งภายในวันนี้นะจ๊ะ อย่าลืมต้องมีเพื่อนเข้าไปทำเอ่อ เข้าไปทำเอ่อ เข้าไปทำ เข้าไปทำแบบทดสอบเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย